สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านจ้า เป็นไงบ้างทางโน้นฝนตกกันไหมคะ ทางนี้ฝนตกน้ำท่วมถนนเซาะถนนบางจุดถนนผุพังแล้วนะคะ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน เนื่องจากน้ำท่วมเป็นบางพื้นที่นะคะ บางหมู่บ้านและก็บางการเชื่อมต่อหมู่บ้านต่อหมู่บ้านนะคะ พี่ๆเพื่อนๆท่าน ถนนเส้นนี้ตีออกมาจากบ้านห้วยหวั่นไฟนะคะ เพื่อจะมุ่งหน้าสู่อำเภอแก้งคร้อ เส้นทางที่ตีกำลังวิ่งอยู่นี้เป็นเส้นทางเชื่อมต่อระหว่างบ้านห้วยหวั่นไฟและบ้านซำภูนาค ตำบลบ้านซำภูนาคน่าจะขึ้นกับตำบลหนองไผ่หรือเปล่า ถ้าตีจำไม่ผิดนะ ถ้าหากว่าผิดพลาดประการใดตีเองก็ต้องขออภัย ส่วนบ้านห้วยหวั่นไฟน่าจะขึ้นกับตำบลบ้านแจ้ง แต่ทั้งหมดทั้งมวลขึ้นกับอำเภอแก้งคร้อ จังหวัดชัยภูมินะคะ ถนนเส้นนี้เป็นถนนเชื่อมต่อหมู่บ้านต่อหมู่บ้าน แต่ตัดผ่านทุ่งไฮ่ทุ่งนา บรรยากาศบ้านๆของเราเป็นแบบนี้ละค่ะ จะมีต้นกล้วยประดับประดาตามริมขอบถนนก็แล้ว ริมฝั่งถนนหรือเปล่า นั่นแหละค่ะ แล้วก็จะมีวิวทิวทัศน์แบบธรรมชาติ ทุ่งไฮ่ทุ่งนาบวกกับป่าอ้อย จุดเด่นของจังหวัดชัยภูมินะคะ ถนนก็ค่อนข้างที่เดินทางยุ่งยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าฝนตกทีนี้น้ำท่วมแล้วก็ทำให้ถนนผุพังลงไปนะคะ เพราะว่าถนนเส้นนี้เนาะ วันนี้มันฝนตกตีก็เลยต้องเอารถใหญ่หรือว่ารถเก๋งไปส่งทั้งลูกทั้งหลานแล้วค่ะ สามสี่คนแบกกันมาเนี่ยแหละค่ะ ขึ้นรถกันมาเอารถใหญ่มาส่งนะคะ เพราะว่าฝนตก ช่วงนี้ฝนตกเนาะ เด็กๆก็ถ้าจะขับมอเตอร์ไซค์ก็ลำบากนะคะ ทั้งแข่งฝนแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง รถใหญ่อาจจะเหยียบน้ำใส่อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยให้ช่วยเด็กๆเอารถใหญ่ไปส่งดีกว่านะคะ ก็อีกอย่างหนึ่งน้ำก็ท่วม รถมอเตอร์ไซค์ก็อาจจะวิ่งไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็วันนี้นะคะ ตีก็เลยได้ภาพบรรยากาศช่วงหน้าฝนให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านได้ชมกัน นี่คือถนนเขตชนบทนะคะ อันนี้อยู่ที่อำเภอแก้งคร้อ จังหวัดชัยภูมินะคะ พี่ๆเพื่อนๆท่าน เป็นถนนเชื่อมต่อหมู่บ้านด้วยนะคะ ก็บรรยากาศก็อย่างที่เห็นก็มีบางจุดบางช่วงอาจจะถนนจะชำรุด แต่ก็รอการปรับปรุงนะคะ นะคะ ก็อย่างที่การเดินทางไปเข้าออกก็ต้องระมัดระวังในการขับรถ เพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนขับรถค่อนข้างที่จะยุ่งยากนิดนึงเนี่ยแหละค่ะ ก็ถึงแม้ว่าเราจะเป็นรถใหญ่เราก็วิ่งเร็วไม่ได้นะคะ ตกหลุมเหยียบน้ำสาดใส่คนอื่นนี่งานเข้านะคะ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเนาะ ใจเขาใจเราเนาะ ในการเดินทางช่วงหน้าฝนเราต้องระมัดระวังในการเหยียบน้ำใส่คนอื่นนะคะ นั่นแหละค่ะ เพราะว่าถ้าถึกเราเราก็ไม่พอใจ ถ้าถึกเขาเขาก็ไม่พอใจอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนเนาะ นะคะ น้ำจะท่วมแล้วก็จะล้นออกมา บางจุดนี่จะท่วมถนนเลยนะคะ อันนี้เราก็เข้าเขตบ้านซำภูนาคแล้วนะคะ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน เห็นดอกไม้ไหมคะ หน้าฝนดอกไม้สีเหลืองสวย จุดนี้นะคะ ก็ดูกันเอาเนาะ อันนี้คือถนนเข้าเขตบ้านซำภูนาคแล้วนะคะ ถนนเส้นนี้ค่ะ เพราะจุดนี้นะคะ น้ำจะท่วมด้วยนะคะ จุดนี้น้ำจะท่วม ถนนก็ค่อนข้างจะชำรุด การขับรถขับรา ถ้าใครจะผ่านมาถนนเส้นนี้ก็ให้ระมัดระวังนะคะ เพราะว่าหนึ่ง ถ้าเราขับรถใหญ่เราก็ต้องขับระมัดระวังกับรถน้อยด้วย รถน้อยเราอาจจะไม่ได้ตั้งใจ แต่ว่าบังเอิญก็แล้วกันเนาะ อาจจะเหยียบน้ำสาดใส่เพิ่นอย่างเงี้ยค่ะ นี่แหละค่ะ ช่วงหน้าฝนเนาะ ฝนก็ตกด้วย เราอาจจะไม่ได้ดูถนนหนทางแบบชัดเจนสักเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะ ก็ช่วงนี้ก็เอารถใหญ่ไปส่งเด็กๆก่อน เดี๋ยววันไหนฝนไม่หยุดตกนะคะ ฝนหยุดตกเราค่อยเอารถมอเตอร์ไซค์กันออกมาส่งลูกส่งหลานต่อนะคะ เพราะส่วนใหญ่ตีเองจะเอารถมอเตอร์ไซค์มาส่งเด็กๆนะคะ เพราะว่ามันจะ เขาเรียกว่ายังไง จะไวกว่ารถใหญ่นะคะ เพราะว่ารถจะช้ากว่ารถมอเตอร์ไซค์ถ้าหากขับบนถนนแบบนี้เนาะ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนี่แหละค่ะ อันนี้ไหมคะ น้ำฝนตก ฝนตกน้ำท่วมนะคะ น้ำท่วมเป็นจุดเป็นจุดไป เป็นน้ำท่วมขังรอระบายอย่างนี้ค่ะ แต่ว่าตรงทางเข้าบ้านซำภูนาคเนาะ น้ำท่วมมาได้ 3-4 วันแล้วนะคะ น้ำท่วมเข้ามาได้ 3-4 วันแล้ว น้ำยังระบายออกไม่หมดเลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ฝนตก ฝนตก ฝนตก อู้ บรรยากาศบนภูเขาทะเลหมอกสวยมาก อู้ ถ้าได้ขึ้นผาหัวนาค หรือว่าแหล่งท่องเที่ยวจังหวัดชัยภูมินะคะ หรือว่าจะเป็นมอหินขาว ผาหัวนาค วัดพระธาตุชัยภูมิ อย่างนี้บอกได้เลยค่ะ พี่ๆเพื่อนๆท่าน ช่วงนี้นะคะ ถ้าใครได้ขึ้นไปบอกได้เลยวิวสวย บรรยากาศก็ดี ชมทะเลหมอกนะคะ ฝนตกปอยๆ แถมมีที่พักที่เซาด้วยนะคะ ชมวิวแล้วก็หรือว่าจะถ่ายรูปเซลฟี่อย่างเงี้ยค่ะ โดยเฉพาะอยู่แถวมอหินขาว ถนนที่จุดที่เป็นบวกเป็นหลุมนะคะ หรือว่าเดินทางค่อนข้างยากนิดนึง ก็ประมาณสัก 100-200 เมตรนี่แหละค่ะ ที่เราขับผ่านมาเนาะ พี่ๆเพื่อนๆท่าน ก็จุดนั้นเพิ่นก็รอการปรับปรุงกันอยู่นะคะ มีส่วนจุดสามแยกที่เราขับรถผ่านมาก็ตรงไปก็จะออกบ้านสะแคนนะคะ พี่ๆเพื่อนๆท่านออกตรงสะแคน หรือจะใช้เป็นทางลัดออกช่องสามหอก็ได้นะทางนั้นนะคะ ถ้าใครรู้นะคะ บอกได้เลยทางนั้นไป ทางที่ไปจะตัดผ่านทุ่งไร่ทุ่งนา บรรยากาศดีมากๆ ถนนเดี๋ยวนี้เป็นคอนกรีตไปหมดแล้ว บรรยากาศดี วิวก็สวยด้วยนะคะ ส่วนเส้นนี้ก็จะผ่านหมู่บ้านนะคะ ผ่านหมู่บ้านนี่แหละค่ะ นี่คือเขตหมู่บ้านชนบท ส่วนบ้านหลัง เขตหมู่บ้านนี้นะคะ จะเป็นหมู่บ้านซำภูนาคนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นถนนลาดยางสวยงามนะคะ เป็นระเบียบเรียบร้อยอย่างเงี้ยค่ะ อย่างที่เห็นเนาะ จะมีถังขยะตั้งอยู่หน้าบ้านนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีร้านค้า ร้านขายของชำ ร้านขาย ของอยู่ของกินตามชุมชนหมู่บ้านแบบนี้แหละค่ะ จะมีวิถีชีวิตเรียบๆ ง่ายๆ นะคะ หมู่บ้านซำภูนาคเป็นอีกบ้านหนึ่งที่บอกได้เลยว่าเป็นหมู่บ้านที่ใหญ่มากๆ แล้วนะคะ ตอนนั้นตีก็มางานบุญบั้งไฟเนาะ เพิ่นจะมีงานบุญประเพณีแห่ เพิ่นเรียกว่าแห่อะไร แห่บั้งไฟหรือเปล่า เพิ่นจะมีงานบุญจุดบั้งไฟนะคะ เท่าที่ตีได้มาอยู่นี่ตีก็ได้มาร่วมงานนี้ 2 ปีแล้วเนาะ พี่ๆ เพื่อนๆ ทุกท่าน ในการร่วมงานแห่ขบวนบั้งไฟเพิ่นนะคะ เพิ่นจะมีนางรำฟ้อน แล้วก็มีขบวนที่ยิ่งใหญ่และอลังการจากหลายหมู่บ้านนะคะ ที่น่าจะขึ้นกับตำบลหนองไผ่แหละค่ะ พี่ๆ เพื่อนๆ ทุกท่านเนาะ นั่นแหละค่ะ ข้างหน้าเนี่ยค่ะ ทุกคนเนี่ย จุดนี้นะคะ น้ำขังมาหลายวันแล้วนะคะ รอระบายอยู่ รถมอเตอร์ไซค์นี่แทบผ่านไม่ได้เลยนะคะ ลุ้นเลยนะคะ ทุกคน ลุ้นเลยนะคะ มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างหน้าจะดับกลางน้ำไหมเนาะ นั่นแหละค่ะ บางจุดนี่ค่ะ เพิ่นจะมีเตือนไว้นะ ไม่ให้ผ่านนะ เพิ่นจะเอากรวยตั้งไว้นะ จุดนี้อาจจะเป็นถนนชำรุดนะคะ เนื่องจากน้ำท่วมขังนานหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ พี่ๆ เพื่อนๆ ท่าน น้ำท่วมขังรอระบายนะคะ ย้ำว่าน้ำนี่รอระบายนะคะ 3 วันแล้วยังไม่ลดนะคะ น้ำจุดนี้นะคะ ทุกคน โอ้โห 3-4 วันแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าตีเองก็ไม่ค่อยได้ผ่านมาทางนี้สักเท่าไหร่ ตีจะใช้เป็นทางลัดมากกว่าเนาะ ออกทุ่งข้างทุ่งนา ถ้าเราเป็นมอเตอร์ไซค์ให้ลัดดีกว่านะคะ ใช้ทางลัด ถ้าหากเป็นมอเตอร์ไซค์นะคะ ตอนนี้เราก็มาสู่ถนนใหญ่แล้วนะคะ ถนนเส้นนี้ตีกำลังมุ่งหน้าสู่อำเภอแก้งคร้อ เพราะว่าลูกตีหลานตีก็ไปเรียนอยู่ที่อำเภอแก้งคร้อทั้งหมดนะคะ ไม่ได้เรียนอยู่ที่บ้านเนาะ แต่ว่าถนนเส้นนี้นะคะ ถ้าเราขับรถนะคะ หันหลังไปนะคะ น้ำท่วมแบบนี้นะคะ น้ำท่วมขังรอระบายแบบนี้นะคะ การขับรถขับราถ้าเราเป็นต้องระมัดระวังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์ ไม่ว่าจะเป็นรถใหญ่ ทุกคนเห็นอะไรไหมคะ นะคะ เสาไฟส่องสว่างนะคะ เสาไฟส่องสว่างตามรายทาง นี่คือถนนเส้นนี้ถ้าเรากลับรถไปนะคะ ก็จะออกไปสู่ตำบลบ้านแจ้งนะคะ ทะลุออกหนองสัง ออกอำเภอบ้านแท่นก็ได้ หรือจะทะลุออกไปสู่อำเภอหนองเรือไปขอนแก่นอย่างเงี้ยค่ะ หรือเราจะออกไปทางแก้งคร้อไปอำเภอภูเขียวออกชุมแพ หรือจะไปเพชรบูรณ์ก็ได้นะคะ ถนนเมืองไทยทะลุหากันได้ ยอมรับจริงๆ เพิ่นออกแบบมาได้ดีเยี่ยมมากๆ การสร้างถนนหนทาง ถ้าเรารู้อะ เราสามารถใช้ทางลัดให้ประหยัดน้ำมันนะคะ ที่สำคัญทางลัดอยู่ที่เมืองไทยไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะคะ ขอเพียงแค่ว่าเราไปถูกนะคะ แต่ตีอะไปถูกนะคะ ไปถูกทุกครั้ง แต่ว่าก็โดนบางครั้งอะ คุณสิริพาตีเข้าป่าเข้าดงไปทั่วนะ แต่ก็ไปถึงจุดหมายนะคะทุกคน แต่ก็ไปถึงจุดหมาย แต่ก็ทำเอาเราลุ้นไปสุดทางนะ ก็เป็นความตื่นเต้นอีกอย่างหนึ่งนะคะ นั่นแหละค่ะ ถ้าเราไม่รู้เราก็ใช้ทางตรงไปดีกว่านะคะ จะประหยัดเวลา ประหยัดเวลาแล้วก็ประหยัดน้ำมัน ถ้าเรารู้เราก็ใช้ทางลัด เพราะว่าถ้าเราใช้ทางลัดเราอาจจะหลงก็ได้ มันเป็นซอยซอกซีก ซอกนั้นซอยนี้อย่างเงี้ยค่ะ ผ่านหมู่บ้านนั้นหมู่บ้านนี้ อาจจะเป็นแบบถนนตามชุมชนหมู่บ้าน บางครั้งเราอาจจะไม่เห็นป้ายอย่างเงี้ยค่ะเนาะ กว่าจะเห็นป้ายแต่ละครั้งนะคะ ป้ายบอกทางที่จุดที่หมายที่เราจะไปนะคะ แต่ว่าป้ายแต่ละหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านจะมีบอกให้เห็นหมดนะคะทุกคน แต่ว่าไปตามถนนหลวงเพิ่นจะบอกว่า เออ ถนนเส้นนี้ไปอำเภอนี้อำเภอนี้อย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะเห็นป้าย แต่ถ้าเราไปตามหมู่บ้านชนบทเพิ่นก็นานๆ ทีถึงจะเห็นป้ายบอกที่จุดประสงค์ที่เราจะไปครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเป็นทางซอยหมู่บ้านเนาะ เป็นทางเชื่อมต่ออำเภอต่ออำเภอ หมู่บ้านต่อหมู่บ้านอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนใหญ่เพิ่นก็จะติดป้ายบอกชื่อหมู่บ้านมากกว่านะคะ นะคะ จากเท่าที่ตีได้สังเกตเห็นนะ อันนี้ถ้าหากผิดพลาดประการใดตีเองก็ต้องขออภัยนะคะ ก็พี่ๆ FC หลายๆ คนก็สามารถคอมเมนต์มาให้แนะนำตีได้ใต้คลิปนะคะ ก็ขอบพระคุณพี่ๆ เพื่อนๆ ทุกท่านนะคะ ที่ให้การติดตามรับชมตีมาโดยตลอด มาถึงจุดนี้ตีเองก็คงขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงตัวเมืองอำเภอแก้งคร้อแล้วนะคะ บอกได้เลยแถวนี้ก็เจริญไม่แพ้ที่ไหนเลยนะคะ มีการก่อสร้างขยายออกมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ห้างร้านหรือว่าห้างใหญ่ๆ ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นร้านขายวัสดุก่อสร้าง ร้านซ่อมรถ หรือว่าจะเป็นหลายๆ อย่างนะคะ ทุกคน มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เปลี่ยนไปแล้วก็แปลกหูแปลกตาไปเยอะเหมือนกันนะคะ บนถนนเส้นนี้ล่ะค่ะ